นี่นะครับ เดี๋ยว น้องจะเดินทางคนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้วยสายการบินอะไร
สายการบินบางกอก
บางกอกแอร์เวย์นะครับ ด้วย ตั๋วของ YP นะครับ แล้วก็ บัตรประชาชน YP ก็คือย่อมาจาก Young Passenger นะครับ อ๋อโอเคครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่พอซื้อตั๋วแล้วครับ จะมีตั๋ว เอ้ยมีสติกเกอร์
นั่งรอ
M จะมีเจ้าหน้าที่มารับไปนะครับ
ค่ะ
ไปแล้ว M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  แม่โทรมายัง ไหนถ่ายภาพเล้าสิ โอเค กินอะไร มีอะไรให้กินบ้างที่เล้า หรอ แล้วมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวต้มมัดไหม แล้วมีน้ำผลไม้ไหม ก็กินขนมของว่างไปบนเครื่องมีของกินด้วยนะ อย่าลืมเข้าเกตนะลูก